เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนระลอกใหม่ ยี่สิบ มีนาคมถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงสายนะครับของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเช้านี้มีเมฆและมีเมฆมากกันไหมนะครับ บริเวณพื้นที่ไหนมีเมฆมาก ในช่วงเช้าบริเวณพื้นที่ไหนมีหมอกและหมอกลงหนาจัด หรือบริเวณพื้นที่ไหนมีฟ้าหลัว อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังข้อมูลข่าวสารของช่องขอให้ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการพยากรณ์อุณหภูมิรวมถึงฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โดยในวันนี้นะครับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือและภาคกลางทางตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน และจะมีอากาศร้อนจัดเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ ประกอบกับจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางนะครับ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูอุณหภูมิกันที่บริเวณภาคเหนือ ภาคเหนือนะครับในวันนี้ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ อากาศก็จะร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นได้และจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นนะครับ จะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก จนถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสได้นะครับ จนถึงในช่วงบ่าย ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง ในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นและจะมีฝนในบางแห่ง อากาศจะร้อนและจะร้อนจัดนะครับ อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า จนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ จนถึงในช่วงบ่าย ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงเช้าในวันนี้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนในช่วงกลางวัน อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ และจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก จนถึง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสได้นะครับ จนถึงในช่วงบ่าย ส่วนภาคตะวันออกในช่วงเช้าในวันนี้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า จนถึง ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นและจะมีฝนในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ จนถึงในช่วงบ่าย ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย ในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันนะครับ อากาศจะร้อน และจะมีเมฆบางส่วนกับจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่งนะครับ อุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้น อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จนถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน ในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนนะครับ จะมีเมฆเป็นบางส่วน โดยอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นจนถึงในช่วงบ่าย จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสได้นะครับ ต่อไปเราจะไปดูฝนกันนะครับ โดยเทียบเคียงโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่านะครับ โดยในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จะเริ่มมีกลุ่มฝนก่อตัวนะครับ ที่บริเวณบ้านสวน ภูเรือ เลย นครไทย หล่มสัก เพชรบูรณ์ ชุมแพนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงบ้านทุ่งพระ บ้านวังเพิ่ม บ้านหนองอีเลิง เกษตรสมบูรณ์ ท่าพล ลมสัก เนินมะปราง นครไทย บ้านวังกลุ่ม บ้านเลยตาวตาด ภูเรือ เลย ท่ารี บ้านเหมืองแพร่นะครับ รวมถึงบ้านสวน ชนแดน บ้านมูลนาค หนองบัวนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงนะครับที่บริเวณนางรอง บ้านบุ คอนบุรี บ้านกุดโบด ละหารทราย บ้านกรวด บ้านหนองเสม็ด ไทยสามัคคี ปากช่อง มวกเหล็ก สระบุรี นครนายก บางน้ำเปรี้ยว บ้านสร้าง รังสิต สามโคก นนทบุรี เสาธงหิน กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม บางเลน ทองผาภูมิ อุ้มผางนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ที่บริเวณระยอง แกลง สอยดาว โป่งน้ำร้อน จันทบุรี ขลุง ตราดนะครับ ต่อไปเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ยังจะมีฝนนะครับ ที่บริเวณเดิมที่กล่าวมาแล้ว และจะเพิ่มเข้ามานะครับ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา อาจจะมีฝนเข้ามานะครับ ที่บริเวณกันทรลักษ์ ขุนหาญ ภูสิงห์ บ้านขนุน ขุขันธ์นะครับ บริเวณนี้ รวมถึงนะครับ สตึก สนม บ้านกุดโบด บ้านกรวด ระหารทราย นางรอง บ้านหนองเสม็ด บ้านบุ โชคชัย คอนบุรี ไทยสามัคคี บ้านตะขบ ปากช่อง มวกเหล็ก สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา สามโคก บางเลนนะครับ ทองผาภูมิ อุ้มผาง ลานสัก เพชรบูรณ์ ชุมแพ ชัยภูมิ หนองไผ่ นครไทย ภูเรือ นากลาง เลย บ้านสวน เชียงคาน น้ำโสม อุดรธานี บางพื้นที่นะครับ ฝนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไม่ได้ตกในทุกพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาก็ยังจะมีตก จะเน้นเป็นฝนกระจายนะครับ ที่บริเวณคอนบุรี และกลุ่มฝนก็จะค่อยๆซาลงนะครับ ต่อไปนะครับ เทียบเพียงโหมดพายุสายฟ้าจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนรวมถึงภาคเหนือตอนบนด้านตะวันออก ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันตกรวมถึงภาคใต้ตอนบน ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ตอนบน ภาคตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคเหนือทางตอนล่างนะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะมีเพิ่มขึ้นนะครับ ยกเว้นบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันตกนะครับ รวมถึงภาคใต้ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยจะเน้นที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคเหนือ และภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก รวมถึงภาคใต้นะครับ ทางตอนล่าง ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ภาคตะวันตก ภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ตอนล่างนะครับ ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ต่อไปนะครับเราจะมาดูกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ในเมื่อวานนี้ ตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ จนถึงตอนนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาที โดยเราจะเห็นได้ว่านะครับ บริเวณประเทศไทยตอนบน เหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ มีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายนะครับ เป็นฝนแค่เล็กน้อยในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ฝนยังไม่เยอะยังไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ ในระยะนี้ ต่อไปนะครับเราจะไปดูปริมาณฝนสะสมกันนะครับ โดยเทียบเคียงโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com รวมถึง จี เอฟ เอส windy dot com อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ windy dot com นะครับ เป็นปริมาณฝนสะสมในระยะเวลา สิบ วัน โดยจะเน้นนะครับที่บริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ตอนบนตอนกลางจนถึงตอนล่าง อีสานด้านตะวันออก และอีสานตอนล่างบางพื้นที่นะครับ ต่อไปเทียบเคียงโมเดล จี เอฟ เอส windy dot com ส่วน จี เอฟ เอส windy dot com นะครับ ฝนจะเน้นที่บริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตก ภาคตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพยากรณ์อากาศในเวลา ห้านาฬิกาของวันนี้ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคกลางทางตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน และจะมีอากาศร้อนจัดเป็นบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ และจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับจะมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออก จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไว้ด้วย ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันยังมีน้อยจนถึงปานกลางเว้นแต่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงมีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนและอากาศไม่สามารถลอยตัวขึ้นมาในแนวตั้งได้จึงทำให้การระบายอากาศมีน้อย พยากรณ์อากาศ หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและจะมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งลมที่พัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยจะมีฝนในบางแห่ง ลมที่พัดลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลาง อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่ง ลมที่พัดลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกอากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนในบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน ลมที่พัดเป็นลมตะวันออก พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศจะร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมที่พัดลมใต้ พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกณฑ์อากาศร้อน อากาศร้อนอุณหภูมิ ตั้งแต่ สามสิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส จนถึง สามสิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส ส่วนอากาศร้อนจัดอุณหภูมิตั้งแต่ สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับ ต่อไปจะเป็นการสรุปลักษณะอากาศปริมาณฝนเป็นมิลลิเมตร ตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบหก มีนาคม จนถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปริมาณฝนนะครับมีเล็กน้อย ร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่บริเวณภาคเหนือ จากผลการตรวจเรดาร์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์และอุณหภูมินะครับต่ำสุด เก้าจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่บริเวณยอดดอย กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ต่ำที่สุดนะครับ อยู่ที่บริเวณพื้นราบ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่บริเวณตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย สูงที่สุด สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเถินจังหวัดลำปางส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ตกมากที่สุดของภาควัดได้ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ที่บริเวณตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ต่ำที่สุด สิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่บริเวณยอดภู เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง อำเภอภูเรือจังหวัดเลยและศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเลย อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ส่วนต่ำสุดที่พื้นราบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ส่วนสูงที่สุดที่วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ส่วนภาคกลางมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ร้อยละสิบของพื้นที่ตกมากที่สุดของภาควัดได้ สิบสองจุดแปด มิลลิเมตร ที่บริเวณอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สูงที่สุด สามสิบแปด องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี และอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ ตกมากที่สุดของภาควัดได้ สามจุดสอง มิลลิเมตร ที่บริเวณอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่ำสุด สิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณสถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเขียว อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดที่พื้นราบ ยี่สิบสามจุดสาม องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา สูงที่สุด สามสิบหกจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกไม่มีรายงานของฝนตก รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกและกรุงเทพมหานครไม่มีฝนตกนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยี่สิบ องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี และท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา สูงที่สุด สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ สูงที่สุด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิต่ำที่สุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ที่บริเวณอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเช่นกันนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเพื่อการท่องเที่ยว อ่าวไทยมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร คำนวณดวงอาทิตย์ขึ้นและลง คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ในวันนี้กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ในวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสี่นาที ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ คำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ในวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาที สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสิบแปดเซนติเมตร และเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง หนึ่งเมตรสิบห้าเซนติเมตร น้ำลงเต็มที่เวลา สามนาฬิกาหนึ่งนาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง สิบแปด เซนติเมตร และเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง ยี่สิบ เซนติเมตร ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ